นายฟ้ามาเฟียตอนที่ สี่สิบสาม ซูรีต้องการไปโรงพยาบาลพร้อมกับแจสมิน เรื่องตรวจ ดี เอ็น เอ เธอต้องการรู้และไม่อยากผ่านแจสมิน เธอต้องการรับรู้และเห็นมันกับตา เธอมั่นใจ และคิดว่าฟ้าคามคือลูกของเธอ เธอจึงอยากพบฟ้าคามที่สุด ได้เหรอครับ ผมว่ามันคงไม่ดี ฟ้าคามอาจจะไม่ยอมรับคุณ บางทีคุณอาจจะเสียใจก็ได้นะครับ ทำไมเหรอ ลูกของฉันเป็นยังไง ฟ้าคามเป็นเด็กดีครับ น่ารัก เพียงแต่ว่า ฟ้าคามไม่เคยเจอคุณมาก่อน และอีกอย่างหนึ่ง หากฟ้าคามเจอคุณ แล้วผลตรวจออกมา ฟ้าคามไม่ใช่ลูกของคุณ คุณก็จะทำให้ฟ้าคามผิดหวังด้วยนะครับ หากฟ้าคามคิดอยากจะเจอแม่ของเขาแท้ นั่นสินะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอมองเขาไกลๆก็ยังดี นะ ช่วยฉันหน่อย จะรับรองว่าฉันจะไม่ให้ฟ้าคามรู้เลย ครับ ผมจะช่วยคุณเอง ทั้งแจสมินและซูรีไม่รู้เลยว่า สามีของเธอ พ่อของโอดินคือวัด มาเฟีย เขาส่งคนตามเธอตลอด ยิ่งรู้ว่าเธอกำลังจะเจอลูก และมั่นใจว่าอาจจะใช่ลูกของเธอ มันยิ่งทำให้เขาตาม ตามเธอไม่หยุด เขากลัวเหลือเกินว่า เธอจะทิ้งเขาไป และหนีไปอยู่กับลูก เพราะตั้งแต่เด็กคนนั้นเกิด เธอก็พากันหนี เขาตามตัวเธอได้ แต่ไม่เจอลูก เขาไม่ได้แยก แม่กับลูกห่างกัน แต่เธอต่างหากที่ไม่ยอมพาลูกมาอยู่กับเขา เขารักเธอมาก พ่อสามีเธอตายเพราะอุบัติเหตุ เขาก็อยากได้เธอมาอยู่ด้วย ครอบครัวของเธอก็ยินดี แต่เธอเองนั่นแหละ ไม่ชอบเขา เกลียดเขา แต่ในตอนนี้เขาก็ยังใช้บังคับ ให้เธอมาเป็นเมีย เขาไม่สนหรอกว่าเธอจะชอบเขาหรือไม่ เพียงแต่เขาชอบเธอ และหวังว่าสักวันหนึ่ง เธอคงรักเขาบ้าง ว่ายังไง เออ คุณซูรีน่าจะพบคุณหนูเร็วๆนี้ละครับ อย่างนั้นเหรอ ครับ ถ้าผลตรวจออกมา แกต้องเอามันมาให้ฉันก่อน ฉันอยากรู้ว่าเด็กคนนั้นเป็นใคร ครับนาย วัดรู้ว่าเธอตามหาลูกมานาน เขาไม่เคยขัดขวาง แต่เธอปิดบังเขาตลอด เขาไม่อยากจะเชื่อว่าเธอกำลังจะพบลูกแล้ว เขายอมที่จะให้เธอกับลูกอยู่กับเขา ถึงว่าเขาจะแสลงใจอยู่บ้าง เพราะถ้าเธออยู่กับลูก เธอคง คงรักเขาน้อยลง ปกติความรักที่เธอให้เขานั้น มันแทบไม่ใช่คนที่รักกันจริงๆ แต่มันเหมือนพี่เหมือนน้องต่างหาก แต่พี่น้องที่ไหนล่ะ มีอะไรกันได้ แจ๊สมินกังวลเรื่องเส้นผม เพราะไม่ได้มีแต่ของฟ้าคาม ยังมีของตัวเองด้วย เขาให้สุรีไปรอที่รถก่อน ก่อนที่จะคุยกับเพื่อนที่เป็นหมอ เลือกคนที่ไว้ใจที่สุด เพราะเรื่องนี้มันสำคัญจะผิดพลาดไม่ได้ และอีกอย่างเขาก็จะไม่ให้ใครรู้เด็ดขาด เพราะเรื่องของสุรีนั้น หากรู้ไปถึงหู สามีของเธอคงเป็นเรื่องใหญ่ นำภัยมาถึงตัวเขาอีกด้วย อะไรนะ มีเส้นผมของแกด้วยเหรอ เออ ไอ้หมอ แกก็ช่วยฉันหน่อยละกัน ไม่มีปัญหา ฉันช่วยแกได้อยู่แล้ว ฉันเนี่ยทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ ถ้าเงินถึง แกนี่นะ ทำไม ฉันกับแกก็เหมือนกันนั่นแหละ ถ้ามีเงินถุงเงินถัง อะไรมันก็ง่าย เออ ถ้าอย่างนั้น ก็ช่วยหน่อยแล้วกัน เร็วได้เท่าไหร่ยิ่งดี เพราะคุณสุรีอ่ะ เธออยากพบลูก ฉันต้องไปแล้ว แจ๊สมินออกมาคุยกับสุรีเพื่อนัดหมาย เขาต้องการเจอฟ้าคาม ต้องรอจังหวะ เพื่อจะพาฟ้าคามออกมาด้านนอก พี่ชายค่อนข้างจะห่วงแฟน ห่วงเอามากๆ มันยากหน่อย สุรีเข้าใจและยอมรับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฟ้าคามจะใช่ลูกของเธอหรือไม่ เธอก็อยากเจอ รอมาตั้งนานแล้ว รออีกสักหน่อย เธอก็รอได้ แจ๊สมินกลับมาที่บ้าน แล้วก็เจอเข้ากับปั้น ไม่รู้ว่าเขามาตั้งแต่ตอนไหน อาจจะมานานแล้วก็ได้ ดูจากสภาพและเตียง นี่นายเข้ามาอยู่ในห้องฉันได้ยังไง ฉันมาตั้งแต่เมื่อคืน เมื่อคืนไปไหนมา ฉันมีบ้านตั้งหลายหลัง ไม่จำเป็นต้องบอกนาย เออ ก็ดี เรื่องของฟ้าคามเป็นยังไง ฉันกำลังพิสูจน์อยู่ว่าฟ้าคามใช่ลูกไหม ของคุณสุรี เธอเป็นยังไง เธอเป็นคนดีหรือเปล่า เป็นคนดีสิ เป็นคนดี แล้วทำไมเธอถึงต้องทิ้งลูก ก็เธอถูกบังคับ เอาล่ะ นายมาแค่นี้ใช่ไหม ฉันรับปากนายแล้วไง ว่าถ้า นายไม่อนุญาต ฉันจะไม่บอกเรื่องนี้กับฟ้าคาม แต่ถ้าเธอคนนั้นบอกล่ะ ก็ตอนนี้ยังไม่พิสูจน์ว่าใช่ลูกจริงหรือเปล่า แล้วนายถือวิสาสะเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง มันก็ไม่ยาก นายเนี่ยฝีมือดีชะมัดเลย น่าจะมาทำงานกับฉัน คนเราก็แปลกได้จะเอาผัวเป็นลูกน้อง ฮะ นายพูดอะไรนะ เปล่า ฉันก็แค่บ่น ฉันน่ะ ไม่อยากเป็นลูกน้องใคร แล้วก็ไม่อยากฆ่าใครแล้ว อ๋อ ฉันรู้แล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ก็เชิญนายไปได้แล้ว พอหมดประโยชน์ก็ไล่เลยนะ เพราะอยากได้อะไรกับฉัน ก็ร้องอ้อนวอนเหมือนกับคืนนั้น คืนนั้น ก็คืนนั้นฉันถูกวางยานี่นา แล้วไง ที่อย่างเงี้ยไล่เพราะหมดประโยชน์แล้ว ถามจริงๆเหอะ ไม่คิดอะไร จริงๆนะเหรอ ไม่ ฉันไม่ชอบผู้ชายซะหน่อย ฉันชอบผู้หญิง อีกอย่าง ฉันก็มีเมียเยอะแยะ อาจจะมีนายคนเดียวที่เป็นผัว ฉันก็เฉยๆ ดีเหมือนกัน ฉันก็มีเมียเยอะแยะ มีนายเป็นเมียเพิ่มอีกคนก็ไม่แปลก ถึงแม้จะเป็นผู้ชายก็เถอะ นี่ นายยอกย้อนฉันเหรอ เปล่าซะหน่อย ก็แค่พูดให้ฟัง เล่าสู่กันฟัง ไม่ดีหรือไง ฉันไปก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายเพิ่งไปสิ อะไรอีก ฉันขอร้องนายหน่อยได้ไหม เรื่องอะไร คือฉันกังวล เรื่องคุณวัด สามีของเอ่อคุณสุรีน่ะ ฉันกลัวว่าคุณวัด ถ้าหากรู้เรื่องนี้เข้า ฟ้าคามจะตกอยู่ในอันตราย ฉันรู้ ฉันรู้ว่าควรทำยังไง ขอบใจที่เข้าใจ ไม่ใช่ว่าพี่ชายฉันจะดูแลฟ้าคามไม่ดีนะ แต่ฉันกลัวพลาดนะ ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม ถ้างั้น ฉันก็จะไปสักที เดี๋ยวสิเดี๋ยว อะไรอีก ถ้าไม่มีเรื่องอะไรเนี่ย ก็เลิกล้างฉันได้แล้ว พูดออกมาแต่ละคำเนี่ย ไม่มีคำไหนเลย ที่ไม่ใช้งานฉันเนี่ย เออ เออคือคือคือฉัน ฉันคิดถึง ว่าอะไรนะ ก็ฉันคิดถึงนาย พอเจอนาย ฉันก็พอหายคิดถึงบ้าง พูดบ้าอะไร ทำไมต้องคิดถึงฉัน นายบอกว่าไม่สนว่าเรามีอะไรกัน มีอะไรกันอ่ะ ฉันไม่ซีเรียส แต่ว่าพอฉันไม่เจอนาย ฉันก็คิดถึง ฉันรู้สึกอย่างนั้นก็บอกอ่ะ ชอบฉันละสิ เอ๊ะ นายเนี่ย แล้วนายคิดถึงฉันหรือเปล่าล่ะ ถ้านายคิดถึงฉัน นายก็คงชอบฉันเหมือนกันนั่นแหละ ไม่รู้สิ ก็คิดถึง ก็เลยมานี่ไง เอ๊ะ แสดงว่านายก็ไม่ได้มา มาเฉพาะเรื่องฟ้าคามอย่างเดียวใช่ไหมล่ะ ใช่ โห ตอบตรงดีจัง ฉันเป็นคนที่พูดอะไรง่ายๆ ตามความรู้สึก ไม่ใช่พูดกลับไปกลับมา เหมือนคนบางคน นายว่าฉันเหรอ ก็ใช่สิ บุคคลสาธารณะอะเนาะ ไม่ค่อยคิดมากที่มีอะไรกับใคร นี่นาย นายจะว่าฉันมั่วเหรอ ฉันไม่ได้พูด เรื่องที่แจัสมินพูดมา ที่รู้เนี่ย ก็เพราะพูดเองทั้งนั้น นี่ อะไรอีก ฉันคงต้องไปสักที อย่ามาล้างฉันอีกเลย หรือว่า เออคือ ฉัน ฉันอยากมีอะไรกับนาย ฮะ โถ่เอ้ยทำไมหูไม่ดีแก่แล้วหรือไงก็ไม่แก่เท่าไหร่นี่ คือคือฉันได้ยินไม่ถนัดอะ คือฉันอยากนอนกับนายก่อนที่นายจะไป ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ซีเรียสเรื่องนี้อ่ะ นายจะรับหรือเปล่า เออโอ๊ย ตัดสินใจช้าจังเดี๋ยวก็เปลี่ยนใจซะเลย พอได้ยินแบบนั้นปั้นก็เลยกดแจสมินลงมาเตียงจากนั้นก็ดำเนินการอารมณ์พิศวาสพุ่งพรวด บอกเลยว่า ร่างกายของน้องนั้นขยับเขยื้อนด้วยแรงม้าที่สูงมาก แจสมินเองถึงขั้นตั้งรับไม่ทัน โอ๊ยนายค่อยๆหน่อยสิฉันไม่ไหวแล้วไม่ไหวก็ต้องไหวขอเองไม่ใช่เหรอจะจัดหนักให้ลุกไม่ขึ้นเลย นี่นายโอ๊ยอย่าทำเป็นรอยนะตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ฮะจะทำสักอย่าง ปั้นเองไม่ฟังอะไรทั้งนั้น เพราะเขาไม่ได้ร้องขอเขาเป็นเพียงแค่คนสนองตามความต้องการเท่านั้น ดาชาร้อนใจเรื่องของเล้งไม่มีใครส่งข่าวมาถึงเขาสักคน โฮมที่น่าจะรู้ก่อนใคร มันทำให้เขาตามโฮมมาถึงที่บ้าน เจอโฮมพร้อมกับ ลูกน้องของเล้งที่ชื่อทูอะไรนั่นเขาพอรู้อยู่แล้ว เออเจ้านายมาถึงที่นี่เลยล่ะครับผมกำลังไปพบพอดี แกไม่เห็นมารายงานฉันเรื่องเล้ง ฉันกังวลก็เลยตามแกมาที่นี่ ทูยืนอยู่ข้างหลังโฮมเขาฉลาดพอที่จะไม่พูดและไม่สบตา กับดาชาบุคคลคนนี้น่าเกรงขามน่ากลัวแล้วก็หล่อ มันทำให้เขาคิดว่าต้องเป็นคนที่สำคัญและมีอิทธิพลมากๆไม่ควรที่จะอยู่ใกล้เลยสักนิด แต่ทำไมถึงได้ตามหาลูกพี่เขา มันคืออะไรกัน ทูเข้าไปรอในห้องก่อนไม่ ดื้อจริงๆอยากตายหรือไงก็ไม่อะอยู่กับนายฉันต้องกลัวเหรอ ไม่เป็นไร ให้เขาอยู่เถอะ นายครับแต่ว่าเด็กคนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรนะครับ ผมเกรงว่าเจ้านาย ฉันไม่ทำอะไรเพื่อนของเล้งหรอก ครับนาย แกได้ข่าวอะไรหรือยัง ขอโทษครับผมยังไม่ได้ข่าวก็เลย <laughs> แกมัวแต่อยู่ที่บ้าน แล้ววุ่นวายกับไอ้เด็กนี่หรือเปล่า นายครับ ฉันไม่เคยเห็นแกพาใครมาที่นี่ ผมไม่มีอะไรกับเด็กคนนี้จริงๆก็แค่อยากดูแลเพื่อนของเล้ง เจ้านาย ถ้าเห็นว่าผมไม่ควรทำผมก็จะพาเด็กนี่ไป ให้ไปอยู่ในที่ของเขา ฉันไม่ได้ว่าอะไรอย่างนั้น ไหนเดินมาใกล้ๆฉันสิ ดาชาเรียกทู ทูเองส่ายหน้า แต่โฮมก็ดันร่างของทูเข้าไปใกล้ๆดาชา เล้งอยู่ที่ไหน คือ คือผมไม่รู้ ผมไม่รู้จริงๆนะ แล้วคุณเป็นใคร อยากรู้เรื่องพี่เล้งทำไม ฉันเป็นผัวของเล้ง ฮะ ผัวของลูกพี่ เออคือ ทำไม ทีนี้ก็บอกฉันได้แล้วสิ ว่าเล้งอยู่ที่ไหน เจ้านายครับ ทูไม่รู้หรอกครับ ทูเองก็เพิ่งจะรู้ว่าเล้งยังไม่ตาย เมื่อไม่นานมานี้ รู้ก่อนเจ้านาย แค่ไม่นานครับ ฮะ นี่ฉันรู้เป็นคนสุดท้ายเลยเหรอ รู้ช้ากว่าคนอื่น ว่าเล้งยังไม่ตาย ฉันควรทำยังไงกับแกดี เจ้านายจะลงโทษผมยังไงก็ได้ครับ ผม ยอมทุกอย่างครับ เอาล่ะ ฉันจะลงโทษแกได้ยังไง ในเมื่อฉันต้องการใช้งานแก แล้วแกก็ต้องตามหาเล้งให้ฉันเจอให้ได้ ฉันเองก็จะออกตามหาเหมือนกัน เราก็เหมือนกัน ทูถึงกับสะดุ้ง ผู้ชายคนนี้หล่อและดูมีอำนาจ ไม่น่ากลัวเหมือนกับโฮม มันคนละอย่างกันจริงๆ เขารู้สึกหวั่นๆ แล้วกลัวผู้ชายคนนี้อย่างบอกไม่ถูก ถ้ารู้ข่าวเรื่องเล้ง ให้รีบบอกฉันด้วย เออ คือ คือผม ผม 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 ครับ ครับ โฮมถึงกับหลุดขำ เพราะทูดูท่าจะกลัวดาชามากๆจริงๆ พอดาชาไปแล้ว โฮมก็แอบยิ้มเล็กน้อย แต่ทูก็เห็น ยิ้มอะไรเนี่ย กลัวเจ้านายฉันขนาดนั้นเลยเหรอ ก็น่ากลัวนี่ ทำไมพี่เล้งถึงไปเป็นเมียผู้ชายคนนั้นได้อะน่ากลัวชะมัดเลย ฮะ เออ เมื่อกี้นายบอกว่าเป็นเจ้านาย นายเป็นนักฆ่า แล้วผู้ชายคนนั้นก็เป็น ใช่ เขามีนักฆ่าอยู่ในองค์กรตั้งหลายคน โอ้ย ตายแล้วลูกพี่ โคตรยิ่งใหญ่เลย ยิ่งใหญ่แบบน่ากลัว ผัวโหดสิว่า ผัวโหดที่ไหน คุณดาชายังไม่เคยฆ่าใครซะหน่อย แต่เขาอ่ะ ก็ไม่ต้องทำเองป่ะ แค่ใช้คนอื่นทำ มันก็เหมือนฆ่าคนนั่นแหละ ทำเป็นรู้ดี เราเคยฆ่าคนเหรอ เคยอยู่ในองค์กรนี้หรือไง นี่ นายอย่าพูดอย่างนี้นะ ฉันก็กลัวนายเหมือนกันแหละ ฉันอยากจะกลับ กลับ กลับไปอยู่กับกำนันช้างแล้วอ่ะ เออ จะกลับก็กลับไปสิ ฉันอยากให้อยู่ตายละ นี่ อ๋อ ขอเตือนนะ ระวังจะได้ผัว ไอ้คนที่ชื่อชาติอะไรนั่นน่ะ ระวังมันให้ดี นายอ่ะ ขู่ฉันเรื่องนี้อีกแล้วนะ ยิ่งกูกลัวอยู่ ทำไม ข้าววันนั้นทำให้เห็นภาพจนกลัวมาถึงตอนนี้เลยเหรอ ก็กลัวนะสิ แต่ไอ้ชาติคงไม่คิดอะไรกับฉันแบบนั้น มันก็ไม่แน่ เอาละ ถ้าอย่างนั้นจะกลับ ก็ไปรอที่รถ ฮะ นี่นายจะให้ฉันกลับจริงๆเหรอ ทูพูดแล้วก็ใจหายอยู่กับโฮมมาหลายวันมันก็ผูกพันไม่รู้ทำไม ถึงได้รู้สึกดีกับเขารวดเร็วขนาดนี้ ทั้งที่เขาก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านและตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน ก็ไม่ได้เป็นมิตรที่ดีต่อกันเลย ทำไม เออก็ได้ไปรอที่รถก็ได้อี อะไรเนี่ยอยู่ดีๆก็ไม่พอใจซะอย่างนั้น เฮ้ย เด็กว่า พ่อมาส่ง ถูที่บ้านของกำนัน และเจอกับกำนันช้าง อ๋อ นี่เพื่อนของเล้ง ครับ เพื่อนของเล้งแล้วก็ปั้นด้วย ขอบคุณนะที่มาส่งให้ทู ทูคงรบกวนคุณหลายวันเลย ไม่เป็นไรครับ ผมเองอ่ะก็ไม่อยากเลี้ยงเด็ก เลี้ยงไปเลี้ยงมา บางทีผมอาจจะ เผลอตีเด็กเข้าก็ได้ ไม่ใช่เด็กขนาดนั้นซะหน่อย ถูก เวลาที่คนโตคุยกันอย่าสอด ครับกำนัน เข้าไปในบ้านได้แล้วครับ กำนันระวังตัวด้วยนะครับ ขอบคุณที่เตือนผมรู้ ว่าผมควรทำยังไง คุณเองก็เหมือนกัน ถ้ามีอะไรที่ควรบอกผมคุณก็ควรบอกผมบ้าง แน่นอนครับกำนันแต่ที่ผมควรบอกก็คือให้คุณระวังตัว เมื่อโฮมไปแล้วพา เธอก็ออกมาจากห้องเธอเห็นโฮมเข้ามาไม่อยากให้โฮมเห็นเธออีก เพราะเธอรู้ว่าโฮมจำเธอได้ แต่ก็ไม่แน่ใจ ว่าเขาจะจำได้จริงอย่างที่เธอเข้าใจหรือเปล่า หมอนั่นน่ากลัวนะคุณ แล้วยังไง เธอรู้ได้ยังไง ว่าโฮมน่ากลัว เคยรู้จักหมอนั่นเหรอ หรือว่า เคยเป็นอะไรมากกว่าคนรู้จัก เอ๋ นี่กำนันพูดทำยังกระหึ่งซะแน่ ฉันก็แค่ถามดู ก็เธออยากรู้แต่ไม่ยอมออกมาพบ มันก็ดูแปลกๆนี่กำนัน ฉันน่ะไม่เคยมีใจให้กับใคร แล้วก็ไม่คิดจะมีด้วย กำนันไม่ต้องมาคิดว่าฉันเนี่ยเคยมีแฟนหรือคนอื่นฉันยังโสดและยังซิงเข้าใจไหมกำนัน